สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ จ้าเอ๋ขวัญใจ ไหนอนุขวัญใจอยู่ไหนนะ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
อนุน้อยอยู่ไหน โอ้อนุน้อยอยู่นี่นี่เอง วันนี้อนุจะทำอะไร
ฝากคุณแม่เป่าเคี้ก
น่วันนี้นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของคุณแม่อนงนะคะ โอ้อะไรอะขวัญใจ นี่ค่ะ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะจ๊ะ
กูก็แปะนั่งเลย
แม่มารีอยากเป่าแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้ยเอาแม่มะลิเป่า
เป่า
เค้กอ๋อ
เออ
ความยินดีด้วยค่ะ
เย้คำอวยพรนะคะ จากคุณแม่มะลินะจ๊ะ
เป่า
เอ
โอเค
เย้ เก่งจังเลยอาขวัญใจ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
อ่าขอให้มีความ
หนูอาขวัญใจจับงวงขวัญใจเป่าด้วย
เอ
เออขวัญใจ
ขวัญใจอยากเป่าด้วยอู
Happy birthday ขวัญใ
้
เ
โอ้
จ
อ
โห ขวัญใจอยากมีเค้กเป่าด้วย
เออ
โอ
ลืมให้วัน
้ อ่ะจุดพี่เอ็นหน่อยเอาจุดจุดให้ขวัญใจเป่าหน่อย โอ้ย
อ่ะขวัญใจอยากจุดแล้ว
ให้ลูกสาวเป่าให้นะคะ อ้าวแม่มานี่ พักกินก่อน เอามาลูกสาวมาเป่าเค้กให้คุณแม่หน่อย
เออขวัญใจเร็ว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 ขึ้นมาแล้ว
โอ้รีบขึ้นมาเลยนะ
เออเบาหน่อยนะ
เอาเป่าเป่าเป่า
เอางงมานี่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 
นี่ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ขวัญใจคน
ทางนี้ทางนี้นี่
แม่จ๋าสอนหนูหน่อยแม่ทำยังไงอะแม่
เก่ง นะ
โอเค
โย้ ยเก่งจังเล
ก็ให้มีความสุขมากๆนะ
ย
คร
คะให้คุณแม่มีความสุขมากๆให้
ับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนครับอยู่กับน้องขวัญใจไปนานๆนะครั
ให้ เป็นลมโพลมไทรให้
บขอบ ขอบคุณมากๆครับ
วันใจด้วยนะคะ หายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้นะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
อ่า
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณแม่นงคุณพ่ออะไรนะคุณชื่อ
ฟังเอง ค่ะ
พ่อวิชัยทาพันจ้า
พ่อวิชัยทาพันธ์ด้วยครับขอให้หายโรคหายภัยหาย
เจ็บหายไข้
เร็วๆครับขอให้หายเร็วๆครับขอบคุณมากๆครับขวัญใจด้วยอวยพรให้คุณ พ่อวิชัย หน่อยเร็วขอให้หาย โรคหายไปเร็วๆนะ อยู่กับน้องขวัญใจไปนานๆ
อืม ค่ะ